สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบสิทธิภายในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนเก่าที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมีวิธีการตรวจสอบผ่านระบบออนไลน์ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็มาดูกันนะครับว่าในช่วงเดือนตุลาคมจะมีวงเงินอะไรเข้าบ้างนะครับผมและสำหรับคนใหม่นะครับที่กำลังศึกษาแนวทางเกี่ยวกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ ก็มาศึกษาแนวทางเบื้องต้นได้จากคลิปนี้กันก่อนเลยนะครับผมแต่รับชมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราพิมพ์ค้นหาคำว่าตรวจสอบสิทธิสวัสดิการนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ไปหาคำว่า govwelfare.cgd.go.th นะครับที่มีคำว่า e-social welfare ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมนะครับ ก็ให้แตะเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลื่อนขึ้นมานะครับ ให้ไปแตะที่คำว่าตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคมนะครับ เมื่อเรามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็ให้เลื่อนขึ้นมานะครับ ให้เรามากรอกหมายเลขบัตรประชาชนที่ช่องนี้นะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้มาแตะคำว่าตรวจสอบนะครับ เมื่อเรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปแตะที่คำว่าตรวจสอบ หลังจากนั้นก็เลื่อนขึ้นมานะครับ จะเห็นกับผลการตรวจสอบนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสิทธิสวัสดิการที่ได้รับอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ สิทธิที่ได้รับอันแรกนะครับ ก็เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็จะมีระบุคำว่ามีสิทธิ์นะครับ อันต่อมานะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ระบุคำว่ามีสิทธิ์นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ระบุคำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์ดังนี้นะครับ อันแรกก็จะเป็นก๊าซหุงต้มนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าโดยสารรถบขส.นะครับ ค่าโดยสารรถไฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ วิธีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับว่าเราได้รับสิทธิสวัสดิการอะไรบ้างนะครับผมวิธีการตรวจสอบก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ และสำหรับการตรวจสอบสวัสดิการสังคมนะครับ ผมสามารถตรวจสอบได้หลายประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือว่าจะเป็นสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ เบี้ยความพิการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ เงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เงินค่าป่วยการ อสม อสส กองทุนคุ้มครองเด็กนะครับผม การจัดสรรเงินอุดหนุนให้แก่นักเรียน เงินอุดหนุนช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูในครอบครัวอุปถัมภ์ เงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวช่วยเหลือเด็กขาดแคลนและเด็กฝากเลี้ยงตามบ้าน การให้บริการกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพจากกองทุนผู้สูงอายุ เงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือชาวเขาด้านสังคมสงเคราะห์ เงินอุดหนุนเงินสงเคราะห์ผู้ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ทางการเมืองนะครับ เงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่ง สวัสดิการพื้นฐานด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานด้านการอาชีวศึกษา เงินทุนการช่วยเหลือทายาทผู้ประสบภัยนะครับและเงินช่วยเหลือทุนการศึกษาและเงินยังชีพแก่บุตรเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เสียชีวิตทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงนะครับ และในช่วงเดือนตุลาคม 2565 นี้นะครับจะมีเงินอะไรเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับผมสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับก็จะมี1นะครับวงเงินซื้อสินค้านะครับวงเงิน 200-300 บาทนะครับแล้วก็สิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อเฟสที่5นะครับผมอีก200 บาทนะครับค่าก๊าซหุงต้ม100 บาทนะครับค่าโดยสาร500 บาทนะครับแล้วก็ในวันที่ 18 ตุลาคมนะครับเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน315 บาทนะครับแล้วก็เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน100 บาทนะครับแล้วก็ในวันที่ 22 ตุลาคมนะครับก็จะมีเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200 บาทนะครับสำหรับคนเก่านะครับที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ตอนนี้ก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ได้อยู่นะครับผมโดยในช่วงต้นปี 2566 นะครับก็จะมีการประกาศผลการลงทะเบียนนะครับทั้งในส่วนของคนเก่าแล้วก็คนใหม่นะครับผมซึ่งจะต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะเริ่มประกาศผลนะครับว่าใครเนี่ยได้รับสิทธิ์หรือว่าไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการใหม่ในช่วงมกราคม 2566 นะครับผมระหว่างนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เข้าไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับว่าสถานะของท่านเนี่ยลงทะเบียนสมบูรณ์หรือเปล่านะครับผมและในช่วงเดือนมกราคม 2566 ก็จะมีการประกาศผลการลงทะเบียนรอบใหม่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ลงทะเบียนก็รีบไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับและก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ